ลูกค้าสี่ท่านนะคะ ลูกค้ารับกุ้งทะเลทานเพิ่มด้วยไหมคะ
ต้องซูมอย่างนี้
คะถูกเพิ่มคนละ29 บาท นะคะลูกค้าสี่ท่านรับเป็นน้ำซุปอะไรดีคะ
เอาน้ำดำกับ ต้มยำ
เป็นน้ำดำต้มยำ โอ้ถ้าจะใกล้ขนาด
short video เดี๋ยวนี้ มันไม่ดูแบบ YouTube แล้วก็กว้างมันต้องซูม
ลูกค้าตัว21สี่ท่านค่ะน้ำดำต้มยำค่ะลูกค้าตัว21สี่ท่านค่ะน้ำดำต้มยำค่ะ ลูกค้าสั่งอาหารผ่าน QR code ได้เลยนะคะ ลูกค้าเบอร์ตัวที่21
ค่ะ
เฮ้ยบ้า สวัสดีครับพี่แมวสวัสดีครับ เฮ้ยเขาไหว้มึงไหว้เขาด้วย
นี่นะคะ คนเด็ก
นี่ผมจะทำคอนเทนต์แนวตั้งทั้งชีวิตแล้ว
นครคุณธรรม
ใช่ละครคุณธรรมใช่นี่ไง
โอ้
ละครคุณธรรมต้นทุนต่ำแต่มุมมองสูง
อาม่า เอาห้องเอาผักกวางตุ้งไหมคะฮ่องเต้
ขึ้นชัยก็ได้
ใช่
เอา
เอา
ฮ่องเต้เอา
ฮ่องเต้เอา
แล้วมีพวกเต้าหู้ไหม
มีเต้าหู้ไหม
นี่ค่ะ
เออมีเอาไหม โอเค
เอา
ที่แบบ มีน้ำจิ้มโบนัสเขาบอกว่าโบนัสเนี่ยอร่อยแล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มโบราณ
โบราณ
นะฮะ น้ำจิ้มคอนสึอ่าฮะแล้วก็น้ำมะนาว น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจริงๆมีเหมือนสักประมาณ3น้ำ4น้ำจิ้ม นะ น้ำจิ้มจะมีอยู่4แบบนะครับมีน้ำจิ้มโบนัส น้ำจิ้มโบราณน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มพรศึก มันเป็น short video มันต้องใกล้หน่อย
ใส่ นี่นะคะเราจะกินจอปูนะ
นี่ไง จอปู 10ดาวไม่หัก อันนี้นะครับจะมากินจอปูเพราะว่าชอบ
อันนี้สัก
มีขนมจีบปูเขาบอกอร่อยขนมจีบกุ้งอร่อย อันนี้ขนมจีบหมู
สอง
พริกน้ำส้ม มีหอยจ้อปูด้วยนะมะ กดสิ้นสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วของพวกคุณ
ใช้โมเกสลีตา
มันเป็นโลกของ short video แล้วเขาจะเต้นแล้ว ดีมากดีมาก เฮีย อุ้ย คุณเฮียตะโกนเฮีย โอ้เฮีย
สวัสดีค่ะ
เขาแจกเว้ย
รับทันที เกี๊ยวกุ้งสะดุ้งลิ้นคำโตๆโต๊ะละหนึ่งที่ ไม่คิดเงินเพิ่มค่ะ
มีสองห้อง
นี่
ตัวนั้น
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เกี๊ยวกุ้ง
อย่างนี้แล้วก็ดูเวลา แล้วก็อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
จำได้อันเดียว
จำได้
วู้ แล้วนุ่นตะโกนวู้เฮีย หมอต้องสั่งผ่านเครื่องอย่างเดียว
ใช่ค่ะสแกน
สั่งกับพนักงานไม่ได้
ได้ค่ะแต่ว่าแต่จะจดออเดอร์ให้ค่ะ
อ๋อมันจะ
รอสักครู่นะคะสามที่นะคะรอสักครู่
ได้
โอ้ไม่เอา ไกลเกินเห็นถึงรู อะไรเนี่ย พอเถอะพอ ลงหม้อนี่โป
โปปิโปปิโปโปปิโปปิโปปิโป
วันนี้มากินอะไรคะ
ชาบูค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ตอนนี้ชีสติดฟัน
อร่อยไหมคะ
สุดยอดเลยฮะ เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
ครับชั่วโมงโบนัส
นี่ไงทำนี่ไง
โบนัสสุกี้ช่วงเวลาดีๆมาดีมา
ทำไมคะ
เห็นไหม
แล้วมันปิดไงอ่ะโป๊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 ะปีโป๊ะโป๊ะโป๊ะ มัน อยู่ไกลอ่ะ เอาใหม่ใหม่ มันติดฟันอ่ะ
โอ้มีโบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วุ่นวาย Channel
เออ อะไรวะ ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าคะ ตืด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ no sponsor นะ
โอเคจับ
เป็น
โอเค
สิ่ง
สีเขียวอร่อยใหญ่เลยนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ชั่วโมงโบนัสโบนัสสุกี้ช่วงเวลาดีๆมี ฮู้ คุณทำคอนเทนต์คุณต้องรู้จังหวะ
วันนี้นะคะขอปิดรายการวุ่นวาย Channel ไว้แค่ Channel วุ่นวาย Channel ไว้ที่นี่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เก่งอะ ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมะพึ่งมะนาวครับ
อร่อยเหรอคะ
สุดยอด ชั่วโมงโบนัสโบนัสสุกี้ช่วงเวลาดีๆ
พี่เก่งเอาไหมคะ
พี่เก่งเอาไหม
อ่ะชั่วโมงโบนัสโบนัสสุกี้
โบนัสโบนัสสุกี้เนี่ย
วันดีๆมันมีไป
เฮีย
เยี่ยด้วย ให้กี่คะแนนเต็ม10
9.5
ให้กี่คะแนน
9.5
ให้กี่คะแนน
9.5
ค่าตีน้อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ราบคาบ
โอ้
คิว B125
เปิด
โอ
นี่น่าจะเป็นหมูกระทะ
้ รับรองว่าแถวนี้ได้มาอีกหลายร้านลองไปดูแม่ตุ๋ยตั้งเตา
ตั้งเตา
อ๋อยังไม่เปิด
ตุ๋ย มันปิดแล้วหัวตึงนะ
โอ้โห ตรงนี้แสดงว่ามีคนมารอเยอะเขาก็ส่งคิวมา อันเนี้ย
เขาเปิดวันแรกนี่นะ
ไม่ไอตรงนี้มันจะเป็นศูนย์การค้าเปิดใหม่ เหมือนน่าจะรวมแหล่งร้านอาหารไว้อย่างเงี้ยแหละ ไปเดี๋ยว ไปปีนตรงนั้น มาให้สุดเลยไปเร็วไปเร็วเราอย่าช้าเราอย่าช้า
มันไม่ได้อะดิ
เราทิ้งตัวปุ๊บไปต่อปุ๊บไปต่อเวียงต่อ อะไรวะมันได้สองอัน
มันไม่ได้อ่ะ
หุย เวรกรรมได้สองอัน
มันต้องจับอันไหนก่อนอ่ะ
โอ้ยช่างแม่งเหอะไปเหอะ
อันนี้เหรอ
เออ อ่ะ
ไป
เอาไหม
เอาดิ
ทิ้งตัวแล้วเริ่มเลย ไป
โอ้
หนึ่ง
หนึ่งเอาดิ
ไปเร็ว
เออ
เกินมาได้อีกอันหนึ่งได้สามอัน
มันไม่ได้อ่ะ
เด็กน้อย เด็กน้อย
อาม่าจะบิน
นี่ นี่ถ้าซ่อมมันหลุดอะโป๊ก